มันล้มอยู่ห้าลายเคยเพิ่นมาช่วยแหละ
ล้มอีก
มันโดย มันมามันยากรถไถรถไถคนนั้น
อ่ารถถ่ายไปสายนี่รถถ่ายไป อ๋อ ป้า โรงสีเข้าแบบทันสมัยมากเลยทุกคน เพื่อนเอาข้าวออกมาสีข้าว ก็นึกว่าโรงสีข้าวอยู่ในบ้านโรงสีข้าวอยู่นี้
โดยอยู่เนาะ
ทั้งนี้ทั้งเบิร์ดเนี่ยทั้งทุกหมู่บ้านนี่มาสีอยู่นี้อ่าลงอันนี้ถือว่าเป็นโรงสีใหญ่ ออกมาเมื่อกี้นี่น้องครับเอื้อยแบกซ้อยกันแต่รถล้มเบิ่งเบิ่งขา เขาขี่ผ่านมาผมพอเห็นดอกมะนาวเห็นก็เลยแวะเข้ามา เข้าทุกคน เราจะไปเบิ่งโรงสีเข้าตรงกันนะผมเคยเห็นผมนึกว่าโรงสีเข้าอยู่ในบ้านโรงสีเข้าอยู่ข้างนอก สบายดี <laughs> โอ้ มาเบิ่งทุกคน จะกลับแล้ว ก่อนกลับ ฮะ
สีข้าว
มันสีเข้าเหรอมาผู้เดียวเหรอ ป้าเอากระเจ้าแบกกระสอบเข้ามาเหรอ
บอกเขาเอาใส่รถเขาใส่รถมา
ฮะ ใช้รถไถนี่
นี่รถนี่ เอาชอบหนึ่ง
ผู้ได้แบกให้
น้องเบรกช่วยแล้วใส่รถมา
อ๋อ นึกว่าแบกผู้เดียวโอ้มันมีโรงสี
ไม่อยากไม่อยากกลับของมันอีกสี่กองชอบหนึ่ง
อ๋อ
มันล้มอยู่ห้าลายเคยเพิ่นมาช่วยแหละ
ล้มอีก
มันโดย มันมามันยากรถไถรถไถคนนั้น
อ่ารถถ่ายไปสายนี่รถถ่ายไป อ๋อ ป้า โรงสีเข้าแบบทันสมัยมากเลยทุกคน โอ้ เอาเบิ้งเลยเด้อ เป่าเท่าไหร่นี่เป่าเท่าไหร่ เป่าเท่าไหร่ บ่ได้เอาเงินเลยโอ้ อ่าทุกคน โรงสีเข้าแบบ เข้าก็เจ้าแบบงามขนาด โอ้อันนี้ก็เป็นข้าวกล้องแหละได้นี่ครับเป็นข้าวกล้องแหละวันนี้เขาเจ้าคัดสีเพื่อที่สีเอาหำกับเอา อันนั้นว่า ผ่านมาพอดีเขาสีกลับพอดี ก็เลยเจอน้องน้ำเพชร เพื่อนเอาข้าวออกมาสีข้าว ก็นึกว่าโรงสีข้าวอยู่ในบ้านโรงสีข้าวอยู่นี้
โดยอยู่เนาะ
ทั้งนี้ทั้งเบิร์ดเนี่ยทั้งทุกหมู่บ้านนี่มาสีอยู่นี้อ่าลงอันนี้ถือว่าเป็นโรงสีใหญ่ ออกมาเมื่อกี้นี่น้องครับเอื้อยแบกซ้อยกันแต่รถล้มเบิ่งเบิ่งขา เขาขี่ผ่านมาผมพอเห็นดอกมะนาวเห็นก็เลยแวะเข้ามา
เล่ไม่ได้
<laughs> วิทย์อย่างเดียว เดี๋ยวเรากำลังสิกลับไปมหาไซทุกคน เปียกเบิ่งเบิ่งเบิ่งสัมภาระเลิศ เบิ่งเลิศต้องห่อไว้แบบนี้เด้รถกระล้างแล้วก็มุ่นคือเก่า
แล้วมึงคือเก่า
เดี๋ยวรอบหน้ากลับมาใหม่
จ้า
เนาะ
จ้า
<laughs> โอ้มาเจอกันระหว่างทางขากลับก็ยังได้เจอกันอีก น้องน้ำเพชรนะครับสาวลาวบ้านนาไม่หรอกเฮ้ยสาวลาวบ้านนาวะ
โดยไปแล้ว
โอเคถ่ายรูปอยู่กันนะ ถ่ายรูปวิวนี้นะ นี่แหละหยอกไปไหน เดี๋ยวเจอกันเดือนหน้าถ้าได้กลับมา ถ้าได้กลับมาเดือนหน้านะครับเจอกัน เราก็มีเวลาแค่นี้แหละ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
โอเค เอาคลิปนี้ประมาณนี้นะครับไปแล้วเดี๋ยวไปมาเบิ่งสาวน้ำเพชร พามาเบิ่งสาวน้ำเพชรไอ้เพื่อนมาเข้านะครับเขากำลังสิกลับพอดี กำลังสิกลับมหาไซนะครับไปอีกประมาณสี่สิบกว่าโล นะครับไปนอนอยู่มหาไซครับทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ